ไปนี้ถือว่าเป็นการแสดงที่ ปวดสายตาของประชาชนมาทั่วทั้งประเทศ
ผมดูแต่ในทูมูฟ ชุดนี้ล่ะผมดูแต่ในทีวีวันนี้ผมจะได้ไปเห็นด้วยสายตาจริงๆในทูมูฟโอ้โหออก2011ออกโอ้โห
ครับผมอวดสายตาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอวดสายตาพี่น้องประชาชนชาวโลกทั้งประชาคมโลก
ในสื่อ
ในการแสดงชุดนี้ถือว่าตื่นตาและตื่นใจ
ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่1ท่านผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นตลอดจน ญาติทหารใหม่ที่มาชมการแสดงวันนี้ครับรายการต่อไปครับบุคคลประกอบอาวุธแฟนซีดิวจากหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่11ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องของเรา ตอนนี้กำลัง เดินแถวในลักษณะ เมื่อเรียมอาวุธเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นการเข้าสู่ลำดับการแสดงครับก่อนที่จะทำการแสดงก็ต้องมีการปรับรูปแถวจากที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นลักษณะของแถวตอนเรียงสามใช้ท่าแบกอาวุธด้วยไหล่ขวา ถึงไม่มีในแบบฝึกครับวันนี้เราปรับปรุงเพื่อใช้ในการแสดงเท่านั้นแฟนซีดิววันนี้เน้นความสวยงามอ่อนช้อยแข็งแรงทรหดอดทนอยู่ด้วยกันนะครับหลายหลายรสชาติในการชมวันนี้ซึ่งเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาชมวันนี้ นะครับผ่านไปแล้ว2 เดือนเราใช้เวลาทุ่มเทให้กับการแสดงเป็นระยะเวลาตั้งแต่จับใบแดงได้ทบ1ทบ2จทบพช ตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับรูปแถวจากแถวตอนเรียง3ให้เป็นวงกลม2วงซ้อนกัน
ครับจะสังเกตได้ว่าธงตรงกลางจะเป็นธงที่เด่นที่สุด คือธงประจำหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่ 11 ควงโดยพลทหารเจริญชัยอยู่สุข ซึ่งเขาเป็นคนที่ หน่วยฝึกได้คัดกรองมาเป็นอย่างดี
ความสามารถพิเศษเล่นกีฬาเปตองได้เพียงประเภทเดียว วันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นพลธงประจำหน่วยอยู่บริเวณย่านกลางครับ
การแสดงชุดนี้นะครับ ตามชมดีๆนะฮะ ท่าที่หนึ่ง แบกปืนขึ้นบ่าท่าที่สี่เลื้อยปืนเปลี่ยนบ่า ท่าที่ห้าโล้ปืน ท่าที่หกโล้ปืนเปลี่ยนบ่า ซึ่งแต่ละท่าใช้ความสามารถ ในการใช้อาวุธแล้วก็ใช้ร่างกายเพื่อที่จะผสมผสานกับอาวุธประจำกายได้อย่างเป็นอย่างดี
1 2 3 4 1
ต่อไปผู้ควบคุมทีมสั่งหันเพื่อปฏิบัติท่าเคลื่อนที่ครับเมื่อสักครู่นี้ปฏิบัติอยู่กับที่ทั้ง6ท่าครับ
ก็จะปฏิบัติท่าเก่า แต่เราจะใช้เคลื่อนที่ ดูซิว่าการเคลื่อนที่จะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อยืนแล้วทำได้เคลื่อนที่เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรที่ทหารใหม่ทำไม่ได้ทำไม่ไหวหรือทำไม่ทัน
วันนี้ญาติมาดูนะครับแฟนมาดูเช่นเดียวกัน
เราจะ สังเกตได้ว่า ทุกนายจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับบรรยากาศที่ ดีเป็นอย่างมากสำหรับวันนี้เพราะว่าวันนี้จะได้กลับบ้านแล้วก็ได้กำลังใจแรงเชียร์จาก พ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือภรรยาของพวกเขาเหล่านี้นั่นเอง
เพราะว่าในแถวที่ทำการแสดงอยู่นะครับมีครอบครัวมีเมียกันหมดแล้ว ยกเว้นผู้บรรยายที่อยู่บนเวทีนี้ยังไม่มี ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับรูปแถวจากวงกลมสองวงให้เป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเพื่อปรับเป็นรูปแถวหน้ากระดานแถวเดียวอีกหนึ่งครั้ง ก็ต้องรอระยะเวลานะครับสำหรับ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังพลที่ใช้ในการแสดงมีจำนวน63นาย ก็มากพอสมควรนะครับ ก็จะตามด้วยพลธงก็ซึ่งปรับระยะอยู่บริเวณด้านขวามือของแถวใช้ท่าแบกอาวุธด้วยไหล่ขวาเช่นเดิม เพื่อรอจังหวะให้ทุกส่วนเข้าประจำจุดของตัวเอง เมื่อทุกส่วนเข้าประจำจุดเรียบร้อยแล้วผู้ควบคุมทีมจะสั่งแถวหยุดและเรียบอาวุธสั่งตรงจากอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์พลทหารจาเด็ดแซ่วือ ก่อนที่จะสั่งก็ต้องมีทัศนสัญญาณเพื่อแสดงให้เพื่อนๆในแถวได้ทราบการปฏิบัติต่อไปเป็นที่รู้กัน อันนี้ไม่มีในแบบฝึกนะครับเราใช้ในการแสดงเพื่อความบันเทิงเริงใจในการปฏิบัติเท่านั้นเสร็จแล้วก็จะม้วนปืนเรียบอาวุธลงไปทำการแสดงในชุดต่อไปของเรา เล่นเวฟคลื่นมนุษย์จากด้านขวา ของเวทีไปด้านซ้าย คนที่อยู่บริเวณด้านซ้ายของท่านประธานในพิธีครับพลทหารจักริดใจปาน บ้านอยู่ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์โชว์ลีลาท่าทางการควงอาวุธประจำกายปืนเล็กยาวแบบ 11 SK33 เด็กเพชรบูรณ์ครับ เมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง นอกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีจังหวัดพิจิตรครับข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องเมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุน นครชาละวัน <laughs> คนพิจิตรมาอายเขาตายเลย สำหรับในแถวนะครับก็จะได้ไล่ระดับเป็นการวาดปืนไล่ระดับจากด้านกลางไปบริเวณด้านข้าง ด้านหน้าเมื่อปฏิบัติ โชว์ลีลาท่าทางการควงอาวุธประจำกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ยกให้คนที่สองเหมือนเดิมครับอยู่บริเวณย่านกลางพลทหารจาเด็ดแต้วือ ภูมิลำเนาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จบการศึกษา ระดับปวช จากวิทยาลัยเทคนิคเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มันมีไหม ในแถวม้วนปืนเรียบอาวุธจากด้านซ้ายไปด้านขวา ด้านกลางยิงไปที่เรียบร้อยแล้วด้านหลังจะเป็นการม้วนปืนไล่ระดับจากซ้ายไปขวาเช่นเดิมครับเวฟจากซ้ายไปขวาเสร็จแล้วก็จะขวาไปซ้าย คนที่สามนะครับที่แสดงอยู่บริเวณด้านหน้าพลทหารพลากรเหล่ามีบ้านอยู่ไหนนะ พลากรบ้านอยู่ชนแดนเนาะ ช่วงนี้นะครับทุกส่วน แบกปืนขึ้นบ่าเสร็จแล้วฟันมือลงข้างขาอย่างแข็งแรง รอระยะเวลาให้พลากรโชว์ลีลาให้จบเป็น step step ไปต่อไปเป็นท่าม้วนปืน เวฟนะครับ
ข่าวว่านักแสดงก่อนลงแสดงมีการโม้ด้วยครับ
จริงๆแล้ว การทำการแสดงแต่ละครั้งที่จะ เกิดประสิทธิภาพได้ต้องใช้เวลาในการแสดงถึง6 เดือนตรงนี้เรามีเวลาน้อยแต่ก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นการยิงสลุดนะครับเป็นกระสุนที่ใช้กระสุนจริงนะครับระยะอันตราย5 เมตรเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ด้านหน้ามีความปลอดภัยกันทุกคนเสียงปืนจะดังขึ้นเมื่อคนเหนียวไกลจากด้านขวาไปทางด้านซ้ายมีความภาคภูมิใจลูกชายตัวเองมาเป็นทหารยิงปืนดัง แถวล่างก็จะทำการยิงเสร็จแล้วนำปากกระบอกปืนชี้ลงพื้น ลุกขึ้นเสร็จแล้วก็จะเรียบอาวุธลงไปด้วยท่าม้วนปืนเรียบอาวุธจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวามีความปลอดภัย
ทุก
เหลือไม่
การแสดงเราอาศัย
นะครับทางทหารจะมีการนำอาวุธประจำกายมาใช้งานก่อนที่จะทำการเก็บรักษาก็จะต้องมีการปฏิบัติบำรุงและการตรวจความปลอดภัยครับผู้ควบคุมแถวจะทำการสุ่มตรวจ
ความ
คนที่โดนสุ่มตรวจนี่ชื่ออะไรนะ ปีชาครับ ปีชาเลย บ้านอยู่ไหนเนี่ย แสดงว่าเหมือนพอสมควรนะเนี่ยเขาเลือกคนนี้มาเนี่ย ปีชาเลย จำนามสกุลไม่ได้ คนบ้านเดียวกันนะครับอ้าวกระสุนเหลือหนึ่งนัดผู้ควบคุมทีมยิงออกไปแล้วเพราะนั้นช่วงนี้ ปืนถือว่ามีความปลอดภัยจะต้องนำไปปฏิบัติบำรุงด้วยการทำความสะอาดเป็นอย่างดีเพื่อเก็บเข้าคลัง จาเด็ดก็จะได้นำปืน ส่งกลับให้เจ้าของ ก่อนที่จะส่งกลับก็ดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง ลีลาท่าทางนะครับข้อมือมีความแข็งแง ดันพื้นได้เป็นร้อยนะครับจะเด็ด ทดสอบร่างกายคูณสเกล ตลอดที่มีการทดสอบตอนนี้ก็จะมีการ ท่านี้เท่มากนะครับถ้าแฟนมาถ่ายไว้หน่อย นั่นนะโอ้โหไม่ร่วงดอกนี้รอดไป ลีลาท่าทางคนที่นำมาเป็นหัวหน้าทีมต้องมีข้อมือแข็งแรงที่สุดนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านใช้ข้อมือเป็นประจำ เสร็จแล้ว เอาปืนผมคืนมา หันหน้าเตรียมต่อไปเป็นการปรับแถวรอปรับแถวครับช่วงนี้ เราจะทำการ เดินหน้า เปลี่ยนปืน เพื่อเตือนสติกันว่าเราจะทำการแสดงชุดใดต่อไปเป็นชุดการปฏิบัติแบบฉับพลันผสมผสานกับแฟนซีดิว มีความโหดเหี้ยมอำมหิตทำลายข้าศึกโดยความเร็วที่สุด
จับตายดีๆครับกับการแสดงชุดนี้ การยิงฉับพลัน เริ่มนะฮะตอนนี้ยิง ยิงกับหลังยิง หน้ายิง ซ้ายยิงขวายิง ยิงไป30 ตลบ ยิงกลับมา20 ตลบตอนนี้ทำอย่างนี้นอนยิง ยิงรอบ ตอนนี้ลุกขึ้นมา ยิง ยิงอีก การแสดงชุดนี้อาศัยความแข็งแรงความแข็งแกร่งความถึกความทนทานความบ้าคลั่ง การมาดูครับดูกันต่อไป ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน การแสดงชุดนี้เราใช้
ทหารอาทรคงจีน พลทหารนฤดลแพรเงินพลทหารจิรายุเยาวสัยพลทหารบรรจงกันธรรม พลทหารบุญทันนครชัยพลทหารบุญธรรมยะวงศ์ พลทหารบุญชัยแท้ท่อสามคนหลังบุญหมดเลย
จะจัดแถวกันอยู่ เมื่อคู่เป็นการม้วนตีละกรรมเสียงปืน หน้าเรียบอาวุธ
ท่านี้เขาเรียกว่าจัดเจ้าคำนับใต้เท้า แสดงว่าผมได้ทำการแสดงจบไปแล้วของชุดการปฏิบัติการยิงปืนฉับพลันเมื่อทุกส่วน จบการแสดงผู้ควบคุมทีมจะสั่งแถวทำความเคารพประธานในพิธีครับ
ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ป้านาเรียเทตรงหน้า ระวัง
ขอเสียงปรบมือขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการแสดงชุดนี้ก็อำนวยการฝึกโดยผู้อำนวยการฝึกพันโทสุจิตพินโย รองผู้อำนวยการฝึกพันโทธรรมรงศักดิ์สิงโตขำพันตรีพงศธรกำจัด ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝึกพันตรีสมศักดิ์ดุริยประณีต ผู้บังคับหน่วยฝึกร้อยเอกเอกมลนาลาพงศ์ ผู้ฝึกร้อยตรียงยุทธไมตรีและชุดครูฝึกของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่ 11 ได้ร่วมกันทำให้เกิดการแสดงวันนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นลูกหลานของท่านมีภูมิลำเนาจากจังหวัดพิจิตรอุตรดิตถ์